สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ แปด นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างวัตถุขึ้นมาในระหว่างการเล่นเกมนะครับ เปิด Unity ขึ้นมา สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการสร้าง prefab ของบล็อกนี่ผมได้ทำไว้ในตัวอย่างที่ เจ็ด นะครับ ในคลิปที่ เจ็ด ของผม ทุกอย่างจะถูกเซตค่าไว้แล้วก็คือ rigid body มี gravity มีลายตารางหมากรุกอยู่นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยในการเขียนโค้ด C sharp script ตั้งขึ้นมาใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะทำ กดเข้าไปเพื่อแก้ไขนะครับ เรียบร้อย สำหรับโค้ดของเราจะถูกใส่ไว้ที่ start นะครับ เพราะว่า start นี้จะมีการเรียกใช้เพียงครั้งเดียว หลังจากที่มีการเรียกใช้สคริปต์นี้นะครับ ก็คือจะทำที่ start เพียงครั้งเดียวตอนเริ่มต้น โค้ดที่จะใช้ก็คือ instantiate นะครับ instantiate สำหรับ instantiate นะมีอยู่ สาม อย่างที่จำเป็นต้องใช้นะครับ คือ object เป็น original นะครับ แล้วก็มี vector สาม เป็น position นะครับ แล้วก็มี quaternion นะครับ เป็น rotation นะครับ อันแรกของเราก็คือ original original นี่คืออะไรก็คือ object ที่เราทำการสร้างมันขึ้นมานะครับ ในที่นี้ก็ทำการสร้างบล็อก แต่ว่าเราไม่มีบล็อกในนี้ เราต้องรับค่าขึ้นมาจากภายนอก ก็เป็น public บล็อกนั้นเป็น game object นะครับ ก็เป็นประเภท game object เข้ามา แล้วก็ใส่ไป obj ของเรา เราจะได้อันแรกขึ้นมาแล้ว ก็คือ object ของเรานะครับ obj เห็นนะในที่สองเป็น position นะครับ ของผมก็จะไปถูกจะเอาโค้ดนี้ไปใส่ไว้ใน empty object ของเรานะครับ เพราะว่า เป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปสร้างไอ้กล่องกล่องนี้ที่พิกัดอะไรตำแหน่งไหนนะครับ เราก็เลยใช้เป็นคำว่า transform dot position เพราะว่าจะเป็นการดึง ไอ้ component transform จาก empty object ของเราขึ้นมา เช่นกันครับสำหรับ quaternion ก็คือ rotation ก็เหมือนกัน transform dot อันนี้เป็น rotation นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่มีการแก้ไขสคริปต์อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น create อย่างที่ผมได้สร้างไว้ เรียบร้อยแล้วทำการเซฟนะครับ กลับเข้าไปใน Unity จะได้สคริปต์ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ต้องมาทำการสร้าง empty ขึ้นมาครับ create empty ขึ้นมาเป็น object เปล่าๆ reset position ของมัน ปรับความสูงของมันสักหน่อยหนึ่งให้เป็น สี่ ทีนี้เราก็จะได้ที่ว่างๆขึ้นมา ซึ่งเราจะเอา position นี้มาใช้กับสคริปต์ของเรานะครับ ก็ทำการลากสคริปต์เข้าไปใส่ เราก็จะได้ นี้มาแล้ว แล้วเราทำการสร้างบล็อกใช่ไหมครับ เรามี prefab box อยู่แล้ว เราก็ลากมันไปใส่ไว้ใน ตัวแปรนี้นะครับ obj ที่เราสร้างไว้ ลากขึ้นมา เรียบร้อยแล้ว ลองกดเล่นดู จะเห็นว่ามีการสร้างกล่องขึ้นมาในระหว่างที่กด play อยู่นะครับ กล่องก็จะถูกตกลงมา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการ rotate อันนี้ game object ของเรานะครับ ปรับองศามันให้ ตามไปด้วย กดเล่นดู กล่องที่ถูกสร้างก็จะเปลี่ยนมุมตามไปด้วยนะครับ แค่นี้แหละครับ การสร้าง Object ขึ้นมาอย่างง่ายๆ ในระหว่างการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณมากครับ